สวัสดีครับ ผมนายปรีชาขอกฎสำโรงข้าราชการครูโรงเรียนวัดบ้านนาฟินวิทยาคม โรงเรียนวัดบ้านนาฟินวิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ 112 หมู่ที่ 5 ตำบลทุ่งสุขา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี โรงเรียนวัดบ้านนาฟินวิทยาคม เป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 เริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2477 โดยการนำของพระอธิการฟินอินทวังโส เจ้าอาวาสวัดบ้านนาในขณะนั้น ได้เป็นผู้ริเริ่มชักชวนให้ชาวบ้านช่วยกันก่อสร้างอาคารเรียน ทดแทนอาคารเรียนหลังเดิมที่ใช้ศาลาการประเรียนวัดบ้านนาเป็นที่เรียน การบริหารงานแบ่งออกเป็น 4 ฝ่าย บริหารงานโดย นางนาลดาใจเย็น ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านนาฟินวิทยาคม นางสาววีราพรถนอมรอด หัวหน้างานบริหารงานบุคคล นางสาววนิดาคำลอย หัวหน้างานบริหารงานวิชาการ นางดวงใจอยู่สุข หัวหน้างานบริหารงานทั่วไป และนางนฤมลเอื้อการ หัวหน้างานบริหารงานงบประมาณ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีครูผู้สอนจำนวนทั้งสิ้น 49 คน นักเรียน 961 คน จำนวนห้องเรียน 28 ห้องเรียน เฉลี่ยนักเรียน 34 คนต่อ 1 ห้องเรียน สีประจำโรงเรียน เหลืองแดง สีเหลืองหมายถึงความศรัทธา สีแดงหมายถึงความกล้าหาญ ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นเฟื่องฟ้า ดอกไม้ประจำโรงเรียน ดอกบัว ผลไม้ประจำโรงเรียน ผลมะม่วง โรงเรียนวัดบ้านนาฟินวิทยาคม ตั้งอยู่บนพื้นที่ 2 ไร่ 10 ตารางวา มีอาคารเรียน 4 หลัง อาคารอเนกประสงค์ โรงอาหารเจริญสติ 1 หลัง บ้านพักครู 1 หลัง สำนักงานธนาคารขยะ 1 หลัง ห้องสุขา 4 หลัง อาคารอาหารว่างพอเพียง 2 หลัง ห้องครัว 2 หลัง และอาคารกีฬาอเนกประสงค์ 1 หลัง โรงเรียนตั้งอยู่ในพื้นที่เดียวกับวัด ใช้สถานที่วัดเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ ลานธรรมนำทางสู่ความดี สร้างขึ้นจากแรงศรัทธาระหว่างชุมชน วัด และโรงเรียน โรงเรียนตั้งอยู่ในเขตโรงงานอุตสาหกรรม และชุมชนเมือง แต่ก็ยังคงวัฒนธรรมท้องถิ่นอนุรักษ์ไว้
ธรรมะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววนิดาคำลอย ข้าราชการครูโรงเรียนวัดบ้านนาฟินวิทยาคมค่ะ ในปีพุทธศักราช 2546 สำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้พัฒนาโรงเรียนรูปแบบใหม่ 5 ลักษณะ เพื่อการจัดการเรียนรู้ตามความแตกต่างและหลากหลาย สอดคล้องตามความต้องการของสังคมและประเทศชาติ โรงเรียนวัดบ้านนาได้พิจารณาตามบริบทของโรงเรียน ซึ่งพบว่าโรงเรียนสมควรได้ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ระเบียบวินัย และพื้นฐานการดำเนินชีวิตที่สงบสุข ควบคู่กับการเรียนรู้ตามหลักวิชาการในหลักสูตรอย่างเข้มแข็ง เพื่อให้นักเรียนได้เข้าใจชีวิต ความเป็นอยู่ในยุคปัจจุบัน และการใช้ชีวิตพอเพียง ตลอดจนการดูแลตนเองอย่างถูกต้องเหมาะสม จึงเข้าร่วมโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ ตั้งแต่วันที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2546 เป็นต้นมา ตั้งแต่เริ่มดำเนินการ ได้เตรียมความพร้อมเกี่ยวกับปัจจัยนำเข้าด้านบุคลากร โดยการอบรม เข้าค่ายปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐานอย่างต่อเนื่องเรื่อยมา เช่น การเข้ารับการอบรมวิปัสสนากรรมฐาน ศูนย์วิปัสสนาธุระวัดนาหลวงอภิญญาเทสิตธรรม การเข้ารับการอบรมปฏิบัติเป็นประจำทุกปีของกิจกรรมค่ายปฏิบัติธรรมโรงเรียน 100% การเข้ารับการอบรมวิปัสสนาสูตรหลัก พระมหาวิทยาลัยแห่งชีวิตเพื่อนิพพาน อุดม วิเศษ มงคล เป็นต้น จากการเตรียมความพร้อมด้านบุคลากร ด้านคุณธรรม พร้อมทั้งปลูกฝังศรัทธาให้เกิดขึ้น ก่อเกิดหลักสูตร โครงการ กิจกรรมต่างๆ ที่มีไตรสิกขาเป็นพื้นฐาน และมีศรัทธาเป็นเบื้องต้น เพื่อเป็นแนวทางในการสร้างความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ สมกับปรัชญาของโรงเรียน การศึกษาสร้างมนุษย์ให้สมบูรณ์ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนวัดบ้านนาฟินวิทยาคม เป็นโรงเรียนวิถีพุทธอย่างยั่งยืน มีความรู้คู่คุณธรรม มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นชุมชนบวรที่ยกระดับสุขภาวะ และวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บนพื้นฐานของผู้มีสติและปัญญา การจัดการศึกษาของโรงเรียนวัดบ้านนาฟินวิทยาคม ได้หล่อหลอมมาจากประสบการณ์ ภายใต้อุดมการณ์จากความศรัทธาในคำสอนของพระพุทธศาสนา ผลสำเร็จสูงสุดคือการก่อให้เกิดคนดีขึ้นในสังคม และรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ รางวัลโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทาน ประจำปีพุทธศักราช 2558 จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โรงเรียนวัดบ้านนาฟินวิทยาคม ภาคภูมิใจในความเป็นวิถีพุทธ วิถีแห่งความจริง วิถีแห่งเหตุผล บนเส้นทางแห่งศรัทธาและสัมมาทิฏฐิ
เพื่อก่อเกิดมนุษย์ที่สมบูรณ์ เป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข ดั่งคำขวัญของโรงเรียนที่ว่า
เรียนดีรู้หน้าที่
เรียนดี รู้หน้าที่ มีวินัยใฝ่คุณธรรม
มีวินัยใฝ่คุณธรรม
ธรรมะขอบคุณครับ
ธรรมะขอบคุณค่ะ